วันนี้เคลิ้มพาเที่ยว นี่
ทำอะไร
มาโอ้ยใครถ่ายให้เนี่ย
<laughs> มามา
มาม่ามาม่าวันนี้จะมาลองดูนะนี่
อือหือ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มาม่าหรอกไอ้รสไก่พริกเกาหลี
อ้าว
อ่ะ
กำลังหิวเลย
ก็ปุ๊บ
จัดมา
ใส่ใส่ลูกชิ้นหน่อย
อะไรเอ่ย โอ้
จะต้มแล้วก็ค่อยแบ่งกันกินนะ
ครับผม มา อากาศดีมากเลยเนอะที่เนี้ย
อืม
ได้วิวดีมากเลยอะโห
วิวอะไรอ่าวโต๊ะหลี
อ่าวโต๊ะหลี
เสม็ดนางชี
เสม็ดนางชี
แล้วดูแผนกล้องมาดูเลย
ฟ้าบ
ตรงนู้นก็คือจุดชมวิวมุมเดียวกัน
ใช่ครับนั่น
แต่ทางนี้เอารถขึ้นมาได้เลย
ใช่เห็นไหมคะทุกคน
ไปดู นี่
ปึ๊บ
ใส่น้ำ วันนี้เราจะทำแบบแห้งนะ
อ้าววันนี้เป็นเมนูแห้งเหรอครับ
ครับแห้ง
จัดไป เฮ้ย ติดเตาก่อนนะครับพ่อครัวเคิมลงครัวเองเลยนะครับวันนี้
เคิมเข้าครัวเนี่ย
เคิมเข้าครัว
มาต้ม ไม่
ไวๆมาม่า
ไม่รู้เอ้ยเน็ตเน็ตชินเน็ตชิน
ออนชิน
เน็ตชินเน็ตชินรส ไก่พริกเกาหลี
เส้น นุ่มอร่อยมาก
อืม
ต้องนิชชิน โอเค วาง เอาปิดหม้อก่อนนะคะ
ก็
เปิดหม้อ
แกะแกะแกะ
แกะนะ
นี่เราจะแยกเครื่องก่อนนะ
ไหน
โอ้ยยังไม่เดือดเลยแต่ฟองเริ่มมาแล้วเฮ้ยเดือดเร็วเหมือนกันนะหม้อหม้อ
โอ้โหก็ดูอากาศตอนนี้
อ่าหม้อนี้
ไม่ได้ไหมอ่ะ
หม้อนี้ใช้ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงใน TikTok ให้ดูครับ
เออหม้อนี้น่ารักแล้วก็
อืม
ร้อนเร็วด้วยนะ
ร้อนเร็วด้วย
ร้อนเร็ว
แล้วก็สามารถเป็นหม้อหุงข้าวได้ด้วย
เป็นหม้อด้วยเป็นกระทะด้วยอ้าว
เอออุ้ยตก
ลมแรง
แล้วดูวิวฉากหลัง อือหือ
เลิศค่ะเลิศ เลิศ
มาครับน้ำเริ่มเดือดแล้ว
ไหน
อืม
ใช่แล้ว
แล้วก็ใส่ลูกชิ้น
หย่อนมันเข้าไปครับ
แล้วก็ปิดฝา
<laughs> หม้ออเนกประสงค์มากเลยอะเธอ
อืม
มันเป็นทั้งปิดฝาและมันเป็นทั้งกระทะเป็นทั้งหม้ออะ
อืมนี่ นี่เป็นทอดได้นะเนี่ย
เออ
ทอดได้นะชิ้น
น่าซื้อนะ ทุกคนต้องมีติดกันไว้เด้อ
อืม อืม นี่เริ่มเดือดแล้ว
ไหน
ลูกชิ้นเริ่มพองแล้วดูดิ
ไหนอะ โอ้ my god บอกแล้วณเวลานี้
เออแต่เราแต่เราจะเอาให้ลูกชิ้นสุกๆกว่านี้หน่อย
เอาให้สุกเลยนะ
สุกเลยเห็นปะ
ทำไม
หม้อหม้อสะเทือนเลยดูดิ
อ๋อ มันเดือดจนอัดเลยโห
ดู โอ้ ตัวนี้
ยังไงต่อ
เดือด เดือดแล้วนะ แล้วก็ใส่เส้นลงไปครับ
อือหือ หนึ่งคนหนึ่งห่อพอนะ
โอ้ยกินสามเลย
เนาะ
วิววิวแบบเนี้ยกินอะไรก็อร่อย
เน่ ความสุขความสุข โห หม้อนี้จุได้ได้เยอะมากเลยอ่ะอืม
สามห่อสาม สามเอ้ยสี่ห่อก็ได้ถ้าเกิดไม่มีลูกชิ้นอ่ะ
เป็นไงบ้างดูดิ
โอ้ ได้แล้วเนี่ย
โอ้โหเส้นนุ่มยังอ่ะ
นุ่มแล้วนุ่มแล้ว
สุกยัง
สุกแล้ว ดูดิ
โอ้โหลูกชิ้นทำไมมันมันพองใหญ่โตขนาดนั้นน่ะ
ฟูมากเลยอะ แล้วดูเส้นดิดูเส้นดิ
พ่อ
ดูเส้นดิ
ไหนขอดูชัดๆนะ
ดูลูกชิ้นดิ
โอ้มันพองใหญ่โตมากเลยอ่ะ
แล้วดูเส้นดิเส้นกำลังกินเลยเนี่ย อืม โอ้
โอ้โห
อร่อยไหม
ยังไม่ได้ชิม
อีกหน่อยนะ
นะ
อีกหน่อยหน่อยหน่อยอุ้ยแต่ลูกชิ้นหอมอะ
เป็นไง ลูกชิ้นอะไรวะปลา
หอมหอมลูกชิ้นปลา
โอเค ขอดูหน่อยนะ
อืมเดี๋ยวดิ
โห
ได้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาเส้นแบบว่าเหนียวนุ่ม
น้ำเดือดเส้น เออเหนียวนุ่ม
ติดแก๊ส
<laughs> เคิ้มลงครัววันนี้
เข้าครัว
ที่เสม็ดนางชี
แล้วก็วิธีการนะ
วิธีการอะไรวะ
เทน้ำเป็นไง
โอเครู้เรื่อง น้ำหมดยังคะ
หมดแล้วมา
นี่ ระวังนะอืม
เราดูเส้นเราดูเส้น
ไหน โอ้โหน่าน่าอีทมาก
อืม ดูเส้น แล้วก็
โอ้ยน่าอีทอ่ะ
แบบต่อไปนะ
อืม
นี่ แล้วอันนี้นะดูนะ
คือ เอออะไรอ่ะเนี่ย
นี่ไงผงนี่โรยมีงาด้วย
โอ้โห
ไอ้และไอ้นี้นะโอ้โหใช้เป็นที่ทิ้งขยะได้ด้วยเห็นไหม
อ่ะ ก็บอกแล้ว
หม้อก็ดี
อเนกประสงค์
เฮ้ โอ้ยนี่เลย
เพื่อนๆต้องจัดไว้สักคนละชุดนะเนี่ย
อืม
เวลาออกทริปอ่ะ โอ้ทำไม
เบาด้วยน้ำหนักดีด้วยแล้วก็
เฮ้ยทำไมน่ากินนะน่าอีทอ่ะ
อืม
น้ำลายไหลค่ะทุกคนโอ้โหออกดีเลย
ไอ้นี่น้ำมันนี่ดีนะ
โอ้น้ำลายไหลแตกออกมาเลยค่ะ
ใส่หมดเลยแหละ
น่าอีทว่ะ
เอาให้เผ็ดเลย โหมีงาด้วย
ทุกคน ใส่เครื่องปรุงไปหมดแล้ว
มามนุษย์
มนุษย์คน คนเข้าไป คนเข้าไป
อืมเฮ้ย ดูดิมาดูใกล้ๆดิ
นั่นนั่นนั่น
คนแล้วเป็นหม่าล่าเลยอะดูดิ
หุย ทำไมมันเหมือนซอสเกาหลีเกาใจเหมือนญี่ปุ่นเลยอะแบบมันน่าอีทโอ้ย
อืม
หุยเหมือนกลิ่นหอมโชยเลยอะ
เออเฮ้ยหอมหอมงาว่ะ
อืม หอมหอมหอม
อือ
โหกลิ่นเขาหอม
มาแล้วครับทุกคน ชิมเวลาชิม อืม
โอ้โห
ดูเส้นดูเส้น
อืมอืม ขอหน่อยขอหน่อย
ไปก่อนเลย
ขอลูกชิ้นหน่อยนะ
เออ อืม
โอ้
ฉันฉันขอชิมในนี้เลยนะ
อืมชน
ไป
จึง อืม
เป็นไง
นุ่มเนี่ยนุ่มอร่อย อือหือ อือหือ เผ็ด ลิ้นแบบลิ้นชาเลยเว้ย
อืม ลองไปตำเลยห่อละสิบบาท ห่อลูกชิ้น
อืม อือหือ
เติมเติมลูกชิ้นไปหน่อย
อืม
ลูกชิ้นลูกชิ้นเลยนะ
เส้นเหนียวนุ่มอร่อยว่ะ
อืม
อืม
อื
อืม อืม
อืม
โอเค โอเค
ชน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 
อืมจิ้มเลยจิ้ม จิ้ม
อืม
อื้อหือจิ้ม แทบจะละลายในปากเลยอ่ะ
ปากเยอะกันหมด
อืม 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 อืม
โอ้โห อืม เฮ้ยสามห่อ อืม ว่า
ฮอตฮอต ฮอต ฮอตฮอต
ได้ลูกชิ้นไปใน work เลย อืม เฮ้ยอร่อยจริง อืม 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 อร่อยจริงอร่อยจริงจังวันนี้เคลิ้มเข้าครัวไม่ผิดหวังเลยแล้วดูวิวข้างหลังดิ
ฮอต
สองลูกเลยสองลูกเลยคำเนี้ย
อืม
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
ฮอตเผ็ดโอ้โห spicy จัด
อร่อยอ๋อ ความเผ็ดนี่พอดีเลย
อืม
แล้ว
วันนี้อร่อยว่ะ
เอาลูกชิ้นไปดู แล้วก็ถ้า ไอ ไออะไรวะเครื่องปรุงเนี่ยใส่ให้หมด เทน้ำออกให้ทั่ว ยิ่งถ้าเกิดมีหม้อแบบนี้นะ
อืม
เทน้ำง่ายหุงข้าวง่าย
อืม
<laughs> อือหือ นี่ก็ วันนี้ฝรั่งเดินผ่านชวนกินมาม่า
รอแล้ว
รอด้วยเขาว่าไงเลยนะพี่พีเดิน
เขาบอกว่า ทำ cooking ตอนเนี้ย very good
ใช่เหรอ ไม่ได้จีบเมียกูแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เขาชวนไปกินมาม่า
โอ้โหนี่ไงมาม่าบ้านกูนี่แหละ อื้อหือ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอบนะเท่าไหร่
อ่ะยังไงต่อ
พร้อมเพย์อะพร้อมเพย์มีไหมเท่าไหร่สามพันห้าพอไหม
แม่เยี่ยมมึงเจอหนุ่มๆแล้วกูยังไม่เจอสาวๆเลยเนี่ย อือหืออร่อยหมดแล้วครับ
อือหือ
เด็ดดวง
เด็ดเด็ด
อร่อยจริง
อืม
อือหือ
อือหือ อือหือ
อร่อยจริง ไปครับวันนี้ก็เคลิ้มพาเที่ยว พามา ไอ้ก่อนนะ เคลิ้มพาเที่ยวมันเผ็ดเผ็ดจนลิ้นชา เคลิ้มพาเที่ยวพาเข้าครัวมาทำมาม่าเผ็ด
มาม่าเผ็ด
อือหือดูดิ กินหมดเลยนะครับ
เผ็ดจริงๆ
ไอ้ไอ้นี่ไม่หมดอ่ะ
ไม่หมดเผ็ด
อ่ะไม่หมดกินนะเดี๋ยว หืม
เพื่อนๆ หม้อ ต้องไปตำกันนะคะ อเนกประสงค์จริงๆ
อื้อหือ
ปิดฝาหุงข้าวได้ทำกับข้าวได้ต้มมาม่าได้รินน้ำเทออกได้เป็นมาม่าที่เรากินกัน
อืม
สุดยอด อืม
ที่จริงเราไม่มีต้องไม่มีไม่ต้องไม่จำเป็นอันนี้ก็นี้ก็ได้
ใช่อันนี้ก็ได้
เอออันนี้ค่อยค่อยโคราช
อืม
ปิดคลิปเลยยังจะปิดตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ
ได้ปิดเลย
ตอนเนี้ยเผ็ดมาก
เผ็ด
วันนี้เคลิ้มพาเที่ยวพาเข้าครัวมาทำมาม่านิชชินแบบว่าสูตรเผ็ดนะอร่อยมาก
น่ารัก อร่อย
อร่อยใส่ลูกชิ้นไปลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นอร่อย
ไปแล้วครับวันนี้ไม่ไหวแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับฝากกดติดตามช่องเคลิ้มพาเที่ยวด้วยนะครับทั้ง
บ๊ายบาย
YouTube ทั้ง Facebook ทั้งเพจอะไรติดกดติดตามให้หมดเลยไปครับนี่เคลิ้มพาเที่ยวนี่
เนี่ยนะกัปตัน
กัปตันอเมริกา
อ่า